ในวาระมหาฤกษ์เบิกดิถี ประชาชีชาวไทยถวายขวัญ เทิดพระเกียรติมหาองค์ราชัน เนื่องในวันเฉลิมราชพ่อชาติไทย พระทรงเป็นดวงใจไทยทั้งชาติ มหาราชจอมภูมิที่ยิ่งใหญ่ 80 ปีครองราชปราดทุกภัย ทุกดวงใจทั่วร่าพายินดี ทรงเป็นแบบแก่อาณาประชาราษฎร์ รอยพระบาทนำสุขสู่ทุกที่ แก้ฝนแล้งน้ำท่วมมาประดามี ทั่วธานีผ่อนคลายหายทุกภัย เหล่ากาชาดนครพนมพร้อม ขอนบน้อมยอกรอันอ่อนใส เทิดถวายพระพรอ่อนละไม ด้วยดวงใจจงรักและภักดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง ทรงเป็นมิ่งขวัญไทยได้เป็นสี พระชนยืนยาวอยู่คู่ธานี น้อมฤดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางมารยาทตังคณานุกูลชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ถวายพระพรในนาม คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม